ป้องเดง ป้องเดงไอ้สัตว์ป้องเดงโอเค
โป้งดิเฮียโป้งไปเลยสัตว์
โอเค ป้องเดงไอ้เหี้ยป้องไม่ไรสัตว์
ไม่ได้หรอก
มีแน่10 คันอ่ะมันไป10 คัน
โอ้ยไหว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 งั้นไหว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  ไหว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 ไม่ต้องการจำนวนไม่ได้15บวกสิไม่ตรงสักรอบ มา
ทำช้าอย่าช้าเว้ยเซิร์ฟ
มาดิเนี่ยมาแล้วผมมาแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยบนสะพานเนี่ยมึงทิ่มเลยมึงเอาแม่งเลยห่อแม่งด้วยไอ้เหี้ยเอาดิที่เดิมที่ไปเมื่อวานอ่ะมึงมาเลยมาไอ้เหี้ยมา ไอ้สัตว์มาเร็ว ไอ้เหี้ย
ขออนุญาตไปหาสาวก่อนนะครับ
มาเดี๋ยวเอาตัวเดียวกัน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  มาเร็วมาลงตรงเดียวกันเนี่ยเดี๋ยว กบตีกบตีอ่ะเอาดิเอาดิมาลงที่เดียวกันตรงตีสะพานเอาเหี้ยหมาดิเอาเหี้ยหมาดิ เอาดิเอาดิ ยิงมาดิยิงมาดิ เพื่อนไม่ยิงมันเลยวะเพื่อน มึงเอามันมึงเอามันย้ายมันหนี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 เอามันเอามันย้ายมันหนี ย้ายมันหนี เอามันเอามันไอ้ตัดห่อมันด้วยไอ้เหี้ย
สวนไปเลย
อ๋อ มันไปไหนแล้วมึงห่อมันมึงเอามันมึงเอามันไอ้สัตว์
แขนน่ะมันบินตาม
หน้าคุกเยอะมันอยู่หน้าคุกเยอะ
หน้าคุกมันมาหน้าคุก
บินตามพื้นมาแล้ว
มัน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มึงสับมันดิมึงสับมันดิ มึงมาเลยมึงก็บวกมันเลย ส่งมันไปโรงพยาบาลเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปเอาโรงพยาบาลต่อไอ้สัตว์ ไว้ไร
อย่าลุมเยอะมึงตีไปอย่าลุมเยอะ สวย
สวยสวยเวลาคุกเวลาคุก
ไปหนึ่งไปเอาหน้าคุกต่อ
ไปเอาหน้าคุกต่อเอ้ยกูโดนพิษไอ้เหี้ย
ตายมันตายชุบเพื่อนหน่อยดิ
ไปหน้าคุกเร็ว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  โอ้เพื่อนเราแขกกระจุยเลย
เพื่อนอยู่ตรงคุกเนี่ย
มา มึงเอามาเลยอย่าให้มันรวมกรุ๊ปไปตัด
มาลงแล้วมาลงแล้วมาลงตัวนึงมาลงตัวนึง
มาเข้ามาเข้ามา มาหน้าคุกแล้วเว้ยไม่แยกแล้วเว้ยมันน้อยมันน้อยมันน้อยมันโง่มันน้อยไอ้สัตว์เอาดิไอ้มาลงหน้าคุกมาลงตรงเบิกรถมาตรงลงเบิกรถมา
มาช่วยตรงนี้เยอะจัดมาช่วยบอลเยอะ
เฮ้ยกูโดนซ้ำไอ้นี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหน่อยโดนซ้ำโดนซ้ำ บัง สวยสวยสวยสัตว์ไอ้แก่ไอ้เหี้ยกระจอกเดี๋ยวกูซ้ำโชว์มึงนี่ไอ้โง่ นี่นี่มันซ้ำซ้ำอย่างงี้ไอ้ควายนี่นี่นี่มานี่น้องน่องเนี่ยน้องน่อง ป้องเดง ป้องเดงไอ้สัตว์ป้องเดงโอเค
โป้งดิเฮียโป้งไปเลยสัตว์
โอเค โป้งเน่งไอ้เหี้ยโป้งไม่ไรสัตว์เหี้ยโป้งเน่งไอ้สัตว์เจอกูโป้งเน่ง โป้งเน่ง โป้งเน่ง เว้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนทีมกูโดนตีกูโดนตีเพื่อนอ่ะเนี่ยเพื่อนกูแก้แค้นให้กูแล้วไงโง่ไอ้เหี้ยมึงเนี่ยมันโง่ไอ้สัตว์ รูปใหญ่ควยอะไรไอ้สัตว์ หรือไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงชุบกูหน่อยดิเพื่อนกูนอนนานจัด เอ้า
ตายไหมตาย
ตายดิสัตว์ ลือแม่งดีลือแม่งดีสัตว์
ตายดิซ่า
หวยเอาต่อเอาต่อต่อลือแม่งอีกไอ้สัตว์เดี๋ยวห่อแม่งสวนด้วยเดี๋ยวห่อแม่งสวนด้วย
เมดคนไงสัตว์
เออสัตว์
ไหวปะ
ไหวชิวหน้าโรงพยาบาลนะไหวชิว
อุโมงค์เอเลี่ยนอุโมงค์เอเลี่ยนมาหน่อย
ไปเรารถไฟไปเร็วเพื่อนออกมาตรงหน้าคุกออกมา มามันไม่ไหวเฮียไฟใหญ่มันไม่ไหวกับเรา
อยู่ไหนไปเซิร์ฟอยู่ไหน
กำลังไปอุโมงค์เอเลี่ยนไปอุโมงค์เอเลี่ยนขึ้นมา
ทุกคนไปอุโมงค์เอเลี่ยนทุกคนมาออกมา
มันอยู่เขาเอเลี่ยนมันลากศพอยู่
มากลุ่มใหญ่มาไอ้สัตว์
มาแล้วไม่มาใครยังอยู่ตรงคุกอยู่ไหมมึงออกมานะเว้ยอย่าหลุดแม้แต่คนเดียวนะ
มันคว่ำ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 
เจมึงรอรับเพื่อนเจมึงแจ้งตลอดดิ
ได้แจ้งอยู่แจ้งอยู่ตำรวจอยู่พี่ตำรวจอยู่
ไปอุโมงค์เอเลี่ยนทุกที่เหลือไปอุโมงค์เอเลี่ยนเจมึงบอกไว้
ได้ผมไม่อยู่